ดิจิมอนแมลงคู่หูของโคจิโร่ที่มักจะคอยอยู่เคียงข้างและคอยให้คำแนะนำดีๆกับโคจิโร่อยู่เสมอวันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของเท็นโตม่อน SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ เท็นโตม่อนนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในร่างของโมจิมอนที่เป็นร่างทารกของเขาซึ่งหลังจากที่เขานั้นได้ร่วมมือกับเพื่อนๆเพื่อต่อกรกับคูวากามอนจนกระทั่งพัฒนาร่างเป็นเท็นโตม่อนและปราบคูวากามอนลงได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ร่วมเดินทางกับโคจิโร่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยเท็นโตม่อนนั้นเป็นดิจิมอนประเภทเริ่มต้นของดิจิมอนแมลงโดยรูปร่างของเขานั้นเหมือนกับแมลงเต่าทองมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นที่ได้มาจากโคจิโร่และมักจะพูดออกมาด้วยสำเนียงคันไซโดยเวลาที่โคจิโร่นั้นเหนื่อยล้าหรือท้อแท้เท็นโตม่อนก็มักจะคอยเตือนเสมอว่าเวลาที่คนอื่นหมดหวังโคจิโร่ก็จะคอยหาหนทางให้คนอื่นเสมอและจำเอาไว้ให้ดีล่ะว่าโคจิโร่นั้นมีกำลังใจจากฉันเสมอโดยท่าไม้ตายของเท็นโตม่อนนั้นก็คือฟูจิทันเดอร์และร่างพัฒนาของเท็นโตม่อนก็คือคาบูเทริมอนดิจิมอนประเภทแมลงขนาดใหญ่โดยเท็นโตม่อนนั้นพัฒนาร่างเป็นคาบูเทริมอนครั้งแรกในตอนที่เขาและโคจิโร่เข้าไปสำรวจโรงงานของแอนโดมอนซึ่งโคจิโร่นั้นใช้ตัวอักษรในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อทำให้เท็นโตม่อนกลายร่างใน Digimon Adventure ภาคแรกตอนที่ 5 เพื่อปกป้องโคจิโร่จากแอนโดมอนที่ถูกควบคุมด้วยฟันเฟืองสีดำพร้อมทั้งทำลายฟันเฟืองสีดำลงอีกด้วยและร่างพัฒนาต่อไปของเขาก็คือแอดเลอร์คาบูเทริมอนที่เกิดจากการที่สัญลักษณ์แห่งความรู้ของโคจิโร่นั้นเปล่งประกายขึ้นมาในตอนที่พวกเขานั้นแยกกลุ่มจากเพื่อนๆและไปพบกับแวมเดมอนนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของเท็นโตม่อนดิจิมอนแมลงที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและถ้าใครชอบเท็นโตม่อนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันล่ะสำหรับใครที่คิดถึงการ์ตูนเรื่องนี้ก็สามารถไปหารับชมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ